ตรงนี้เป็นจุดที่เราเรียกว่าเขตห้ามล่าสัตว์เขาแผงม้าค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหยุดยาวก็เลยมีนักท่องเที่ยวมาเยอะแยะเลยนะคะเนี่ยทั้งที่มันเป็นมอเตอร์ไซค์ทั้งที่มันเป็นรถยนต์รถเก๋งรถปิกอัพนะคะเต็มไปหมดเรามาดูบรรยากาศกันค่ะ อันนี้อยู่ข้างนอกนะคะ อยู่ข้างนอกเขตนิดนึงนะคะอันนี้แถวแถวนี้ก็จะมี เอ่อกระทิงออกมาเหมือนกันนะคะเราจะมาดูกระทิงกันเนี่ยเราสามารถดูได้หลายๆจุดนะคะ บางคนเขาก็ตั้งกล้องไว้นะคะเนี่ยเขามีกล้องเขาก็ตั้งกล้องไว้เพื่อดูกระทิงนะคะ ไปข้างในกันนะคะ เข้าไปข้างในกันเถอะ กระทิงสวยงามเด่นสง่าอยู่ข้างบนนะคะเราไปดูตรงนั้นน่าจะเป็นจุดที่เราดูกระทิงกันนะคะ เรามาดูกันเถอะ เราก็เห็นกระทิงตัวใหญ่เป็นสง่าตั้งอยู่ตรงนี้นะคะและก็มีกล้อง นะคะที่เขาตั้งไว้ให้ดู กระทิงนะคะแต่กระทิงยังไม่มาค่ะสักบ่ายสี่โมงกว่าๆถึงจะเริ่มออกมา ตอนนี้ก็ชมวิวทิวทัศน์ไปก่อนค่ะ ตอนนี้คือเป็นกิจกรรมดูกระทิงนะคะที่เขาแผงม้านะคะเนี่ยมันเริ่มออกมาแล้วแต่อยู่ไกลๆจะมองเห็นไม่ชัดนะคะอยู่ตรงเนินๆสักอย่างหนึ่งนะคะเนินตรงนี้แหละค่ะ คนก็มาดูกันเต็มเลยค่ะคนที่มีกล้องส่องทางไกลก็สามารถเห็นได้ชัดนะคะ
เพราะว่าท้ายฝูงเขายังมาไม่ถึงไอ้ไอ้ตัวที่มาถึงก่อนเขาจะนอนรอ นอนรอให้ท้ายฝูงเข้ามาเรื่อย แล้วก็จะออกพร้อมกันทีนี้ก็จะ ฟูพร้อมกัน
ค่ะ
เขายังไม่ออกมาเท่าไหร่
นี่เขาช่วยถ่ายภาพนะคะ ตอนนี้ก็มาดูกระทิงกันนะคะ เนี่ยถ่ายมาจากกล้องนะคะ กล้องที่เขาเออเอาไว้ส่องดูนะคะ เราจะเห็นชัดมากว่ามันมีหลายตัวแล้วก็จะมีพวกนกนกอะไรคะ
นกกระยาง
นกกระยางนะคะ มันมาหากินบนเอ่อ บนตัวกระทิงนะคะ เปรียบเทียบกับควายก็คือนกเอี้ยงมันมาหากินบนกระทิงค่ะ ขอบคุณค่ะ
วัยรุ่นทำทำหน่อยเออ
ตอนนี้เห็นกระทิงแบบใกล้ๆแล้วนะคะ อันนี้ก็ซูมห้าเท่าค่ะ ก็เห็นชัดนั่นกำลังเดินนะคะ เดินเดินกินหญ้าไปเรื่อยๆ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทาง
กำลังจะลงน้ำแล้วนั่นน่ะนะใช่ไหมกำลังจะกินน้ำแล้วนั่นน่ะ
น่าน่าจะ มากินน้ำค่ะ เดี๋ยวขยับนิดนึง
นั่นนั่นนั่นกำลังเดินขึ้นมา
นะคะ อืมนะคะ
กำลังเดินขึ้นมาแล
ไกลเข้ามาแล้ว
้ ว
เอาเราลองดูตัวอื่นมั่งค่ะ
ไอโฟนกระจอกเว้ยถ่ายไม่ค่อยดีเว้ย
อืมนี่นี่ เนี่ย
ถ่ายไกลซูมได้นิดเดียวเอง เอากล่องโบราณกล่องเก่าเราดีกว่าถ่าย
มาแล้วนะคะ เริ่มมาแล้วนะคะ ซึ่งมีประมาณร้อยยี่สิบตัวค่ะ
แต่ไอโฟนมันถ่ายวิวสวยว่ะ
นี่นี่จุดดำๆที่เห็นนี้คือกระทิงนะคะ เนี่ยกระจายกันอยู่ทั่วไปเลยค่ะ
หาเลนดูความแจ่มอยู่ตรงช่วงไหน
แล้วตรงนู้นก็คือฝูงเดียวกัน นี่มันเป็นร้อยเลยนะ
สมาชิกของฝูงทั้งหมดประมาณร้อยยี่ แต่คือ ตรงไหนแบ่งกัน ชี้เป็นนู่นครับเนี่ยครับ
เฮ้ยเขามีลูกด้วยเหรอ